สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Travel Guru Thailand นะครับช่องของคนชอบกินและรักการท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงแรม The Emerald นะครับถนนรัชดานะครับ แล้วก็ที่เนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะมาทานอาหารนะครับ ซึ่งที่นี่เขาบอกว่าตอนนี้มีโปรเด็ดมากเลยนะครับ ซึ่งแพ็กเกจเนี้ยเพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่ว่าโหคนนี่เต็มมาตั้งแต่ทุกวันนะฮะตอนนี้คือคนนี่แน่นมากถ้าไม่จองนี่คือไม่ได้ทานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าอาหารที่เนี่ยราคาเขาเด็ดยังไง แล้วมีอะไรให้เรากินบ้างครับ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่เป็นบรรยากาศตั้งแต่ ด้านหน้านะครับ ห้องอาหารตรงนี้นะครับ ก็จะมีบุฟเฟ่นะครับนี่บุฟเฟ่มื้อกลางวัน 490 บาท ส่วนมื้อเย็นเนี่ย690 บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาเน็ตแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ตรงนี้นะครับก็จะมีพนักงาน คอยดูแลนะครับรับ จากลูกค้าที่จองมานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูเลย อันนี้เริ่มตั้งแต่โซนแรกเลยเนาะโซนแรกเนี่ยจะเป็นโซนของ เรียกว่าซีฟู้ดนะครับ ซีฟู้ดที่นี่มีอะไรบ้างให้ดูนะครับ เริ่มตั้งแต่ หอยนางรม ตัวใหญ่ๆ สดๆนะครับ มีกุ้งแม่น้ำ โอ้ นี่ก็ไซส์กำลังดีเลยนะ ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมาก แต่นี่เด็ดมากเลย ขาปูอลาสก้านะครับ ราคาแค่650 บาท แต่มีขาปูอลาสก้าให้กินไม่อั้นเลย เจ๋งมาก เจ๋งมาก ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมถึงแบบคนจองเต็มตลอด แล้วก็นี่กั้งกระดานนะครับ แล้วก็ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นี่เรามาดูตรงนี้นะครับ เป็นหม้อนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวดูกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นตั้งแต่ด้านแรก เอ้า โอ้ ปูม้านึ่งจ้า โซนต่อมา กุ้งนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกุ้งทะเลนะครับ กุ้งขาว เอ้ย หอยหวาน ตัวใหญ่มากนี่ไซส์บิ๊กเบิ้ม ทานกับอะไรบ้างนี่ อันนี้มีเครื่องไทยให้เรียบร้อยนะ อันนี้ ซอสพริกนะครับ แล้วอันนี้เป็นอะไรเนี่ย shallot vinegar นะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำพริกเผา มีมะนาว มีกระถิน กระเทียม หอมเจียวนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอะสลัดเหรอ นี่เป็นชีสนะครับ มีสลัดปลาแซลมอน แซลมอนลมควัน มีแฮมต่างๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดู ไฮไลท์อีกฝั่งหนึ่ง Station ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพวกพาสต้าต่างๆ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรามาก่อนเวลานะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยยังไม่เห็นแขกท่านอื่นแต่ท่านอื่นแขกท่านอื่นเนี่ยจองไว้คิวไว้หมดแล้วนะครับ ที่นั่งวันนี้ไม่มีแล้วนะฮะ ถ้าใครเข้ามาวันนี้นี่ตอนนี้นี่คือไม่ได้นะครับ ต้องจองคิวล่วงหน้าเท่านั้น อันนี้เป็นสลัดนะครับ แล้วก็ที่บอกว่าที่นี่เด็ดตั้งแต่แรกแล้วก็คือเนี่ยขาหมู เป็นข้าวขาหมูนะครับ นี่ เป็นข้าวขาหมูบางรักนะ ข้าวต้มปลากระพงจ้า แช่เย็นไว้อย่างดีนะครับ สดๆเลย แล้วก็ station ตรงนี้ยังจัดไม่เสร็จนะ แต่เราแอบไปเข้าไปให้ แอบให้ดูนิดนึงก่อนแน่นอนนี้เป็ดปักกิ่งเป็ดปักกิ่งจ้า ตรงฝั่งนี้เป็นเมนูอาหารจีนนะครับ เป็นติ่มซำ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงเนาะว่าติ่มซำนี่มีอะไรบ้าง นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกข้าวต้มต่างๆนะครับ มีข้าวต้มแดงข้าวซ้อมมือ มีข้าวต้มขาว แล้วนี่เป็นกับข้าวที่ทานกับข้าวต้มนะครับ เครื่องปรุงต่างๆ มีกาน่าฉ่ายด้วยนะ คนที่ชอบ อาหารจีนน่าจะรู้จักดีกาน่าฉ่ายหาทานยาก ตรงนี้เอามาลงหรือยังเอ่ย กระเพาะปลาน้ำแดง ต้มจับฉ่าย ไปดูอาหารญี่ปุ่นดีกว่า ถัดมาเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ ไอ้ยะ โอ้โหข้าวปั้นหน้าต่างๆ แซลมอนโลนะครับ มากิ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เราดูไม่ออกเลย นะครับ มีแซลมอนเยอะมาก ตรงนี้เป็นซาชิมิก็มีด้วยนะ นี่มีทูน่า ตอนนี้เขายังจัดของไม่เสร็จนะครับ แต่เราก็พามาดูก่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู เมนูอาหารไทยกันบ้างนะครับ จะว่าไทยหรือเปล่าเนี่ยเป็นอินเตอร์เหมือนกันนะ เริ่มต้นด้วยข้าวผัดกุนเชียง วันนี้ของโปรดนะ ปกติชอบกินข้าวผัดกุนเชียงมาก มีข้าวสวย โสพลผัดปลาหมึก ปลานึ่งซีอิ๊ว เนื้อเป็ดทอดกระเทียมพริกไทยอันนี้ อยากกินเบียร์ขึ้นมาทันทีเลย <laughs> ดอกกระหล่ำผัดกุ้งนะครับ แล้วก็ ปลาอบซอสผักชีลาว หมูอบซอสมัสตาร์ด มันฝรั่งบดนะจ๊ะ มีเหมือนกัน ไก่อบซอสส้ม หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว อันนี้ยกมาจากห้องอาหารไดจิเลยใช่ไหมฮะเนี่ย แล้วก็มีแซลมอนย่างเกลือด้วย ของหวาน station นี้เป็นขนมครกเนาะ นี่ลูกค้ายังไม่มาเดี๋ยวลูกค้ามาก็จะหยอดนะครับ เพราะว่าแต่ลูกค้าจะได้ทานร้อนๆเต้าหวยนะครับ เต้าหวยน้ำขิง มีขนมของหวานวันนี้เป็นข้าวเหนียวถั่วดำนะครับ มันต้มขิง ผลไม้สดนะครับ แล้วก็ station ของ เบเกอรี่ นี่เค้กชาเขียวนะครับ คาราเมลคัสตาร์ดวันนี้ก็น่าทานนะครับ เยลลี่ผลไม้อันเด็กๆน่าจะชอบ แล้วก็มีมูสนานาชนิดเลย เยอะมากนะครับ แล้วก็ โอเปร่าเค้ก ก็อันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ยกมาจากห้องไดอิจิด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นบิงซูจ้า บิงซูวันนี้มีรสอะไรบ้างเอ่ย โห มี6รสเลยนะ มีตั้งแต่มีกาแฟ มีช็อกโกแลต มีเผือก เชอร์เบตมะนาว วานิลา แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็ท็อปปิ้งต่างๆ อันนี้เป็นเทมปุระนะครับ เทมปุระก็มีกุ้งนะครับ แล้วก็มีผักต่างๆเนาะ อันนี้อะไรครับ อันนี้เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งใช่ไหม ฟัวกรา โอ้ชิ้นเริ่มเทิมเลยอะครับ คนชอบฟัวกรานี่ก็คุ้มแล้วนะ <laughs> ครับเรามาแอบดูเชฟนะครับ จัดเป็ดไว้ให้เรานะครับ อันนี้เป็นน้ำซอสที่หวานๆเนาะที่กินกับปกติที่กินกับเป็ดปักกิ่งอยู่แล้ว แล้วก็มี ต้นหอมกับแตงกวานะฮะ แล้วก็ประกบอีกทีหนึ่ง แล้วก็ม้วน
หนึ่งคำเหรอคะ
หนึ่งคำนี่หนึ่งเซตที่เสิร์ฟนี่ก็ หนึ่งท่านนะครับ2ชิ้น แต่ว่าเติมได้ไม่อั้นนะครับ จะวนกี่รอบก็ได้ ให้ซูมดู หนังเป็ดปักกิ่งอีกนิดนึง โอ้โห ยั่วไหมยั่วไหม
ยั่ว ยั่วมาก
ยั่วยั่วจ้า station นี้เพิ่งมาจัดเสร็จนะครับนี่ คุโรบุตะจ้า โอ้โหน่ากินมากนะครับ เราก็พาเดินจนทั่วแล้วเนาะห้องอาหารนะครับ พาชมทุกเมนูละงั้นเดี๋ยว เราขออนุญาตจัดเตรียมอาหารก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่โต๊ะอาหารจ้า ได้นี่อาหารที่เราสั่งมาไม่ใช่สิเราตักมาเนี่ยก็ครบแล้วเนาะน่าจะประมาณนี้แหละแต่เราอาจจะกินไม่หมดด้วยทุกด้วยซ้ำด้วยทำให้ขนาดนี้คือยังไม่ครบทุกเมนูนะแต่คือแบบโต๊ะไม่พอตั้งแล้วจ้านี่โต๊ะใหญ่ที่สุดแล้วนะในร้าน ในนี้มาเรามาเริ่มต้นชิมกันเลยดีกว่า ขออนุญาตชิมจากอันนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับไฮไลท์เราชิมตรงไฮไลท์ก่อนกันแล้วกันนะ นี่จ้า เป็ดปักกิ่ง ทั้งอันเลย เป็ดหนังกรอบ พอกัดเข้าไปมันกรุบ แล้วก็มีผักด้วย ซอสหวานๆอร่อย
สองเลยเหรอ นึกว่าจะหนึ่งคำ
อ่ะเปลี่ยนมันก็ได้ <laughs> เมนูไฮไลท์ของที่นี่อีกอย่างหนึ่ง ที่เราขาดไม่ได้นี่นะครับโชว์ให้ดูทุกคนดูก่อน ขาปูอลาสก้า เดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับ นี่พวกช้อนตะเกียบส้อมนะครับที่นี่เขาจะใส่ซองไว้ให้แบบนี้เนาะในช่วงที่เป็นโควิดแบบนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเนาะ เราก็ต้อง แกะอุปกรณ์นิดนึงแต่ที่จริงอ่ะ เราใช้มือก็ได้นะครับถ้าหากว่าใครถนัดใช้มือก็ใช้มือนะ เดี๋ยวเราเอาส้อมออกมานิดนึงก็แล้วกันนะครับ เริ่มกินจากอันนี้เนาะ ให้ทุกคนดูก่อน ปูอลาสก้า โหนี่เอาส้อมจิ้มลงไปได้มาเป็นก้อนแบบนี้เลยจ้ะ อร่อย เนื้อปูอลาสก้านะยังแน่นอยู่นะ อร่อยเลยอะใช้ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญ ไม่อั้นนะจ๊ะ ขาปูอลาสก้าแบบนี้ นี่เราก็ตักมาเราก็จะกินไปเรื่อยๆใช่ไหม เราก็จะทรมานตากล้องต่อไปนะครับตากล้องบ่นว่าหิวตั้งแต่ เมื่อสัก1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับเรายังไม่ยอมให้ตากล้องกิน เราจะกินก่อนนะฮะ
ฉันก็แอบกินเป็ดปักกิ่ง
<coughs> ตากล้องทำอะไร
เป็ดปักกิ่ง
แอบกินเป็ดปักกิ่ง
วันนี้น่าจะกินสักสองตัว
แล้วก็ ไฮไลท์อย่างของที่นี่อะไรนะ
ฟัวกรา
ฟัวกราเอาฟัวกราเราอยู่ไหน
เออเขายังไม่มาส่งนะคะเพราะว่ามันจะมีห้องอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ห้องอาหารจีนที่จะลงมารวมกันข้างล่างอย่างเป็ดปักกิ่งของเป็นของห้องอาหาร จีน
ห้องอาหารจีนคือห้องอาหารที่เนี่ยนะครับก็คือว่าในช่วงก่อนในนี้จะมีทั้งหมดที่นี่จะมีทั้งหมด3ห้องอาหารเนาะที่หลักๆนะก็คือเป็น ห้องอาหารที่นี่ก็คือเป็นอินเตอร์นะครับก็จะมีซีฟู้ดนะครับแล้วก็ห้องอาหารไดจินะซึ่งก็คือเป็นอาหารญี่ปุ่น นะครับแล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้องอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ติ่มซำเป็นอาหารจีนนะครับซึ่ง โปรโมชั่นในช่วงนี้ก็คือเป็นการเอารวมไฮไลท์ของ3ห้องอาหาร มารวมไว้ในที่เดียวนะครับอย่างห้องอาหารนี้ไฮไลท์ก็คือขาปูอลาสก้านะครับห้องอาหารญี่ปุ่นก็จะมีฟัวกรานะครับ
แล้วก็ชิม
ซูชิฟัวกราไม่อั้นนะครับแล้วก็ทั้งห้องอาหารจีนก็จะเป็นเป็ดปักกิ่ง
ค่ะ แล้ว
งั้นเรามาชิมอันนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ ซูชิเนาะเราแอบเล็งมาตั้งแต่นั้นละ อยากให้ทุกคนได้เห็นอะว่าแบบ มันน่ากินขนาดไหน
เยอะเย้ยเยอะเย้ย
ไม่ต้องจิ้ม
เยอะที่สุดอะ แงะไม่ได้อะ ไปตามโฟกา
อืม
โอ๊ะไปตามโฟกาแป๊บ
อืม ข้าวไม่เยอะนะแต่ว่าตัวซอสมันหอมมากเลยแล้วเขา burn มาไง พอ burn เข้าไปปุ๊บ ความหอมมันก็ตีขึ้นมา แล้วก็อยากชิมอะไรอีกดีอ่ะ
ขาหมูไหมคะขาหมูไหม
ก็กิน ขาหมู
นี่ก็ signature ของที่นี่นะจ๊ะ
ขออนุญาต ตักหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเรากันเองเนาะ
กันเองเพราะชามนี้จะเป็นของคุณต้น
ขาหมู
แต่เพียงผู้เดียว
<laughs> อย่าสิ เราก็ต้องแบ่งกันนิดนึงอ่ะ
เนื้อหนังนะจ๊ะ
มีทั้งเนื้อทั้งหนัง ตักขึ้นมาแบบนี้ อ่ะกินแล้วนะ เคี้ยว3ทีหายก็เรียบร้อยอร่อยนิ่มมากที่นี่จะทำแบบไม่ได้หวานมากนะก็คือว่าจะเป็นรสชาติแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเค็มนำเนาะ
กินแล้วแล้วแล้วค่ะ
จะไม่ใช่เป็นขาหมูแบบที่มันเป็นหวานๆเหมือนที่ หลายๆที่ทำนะครับแต่ว่าก็อร่อย แล้วก็ ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ของที่เนี่ยก็คือนี่อย่างหนึ่งนะ อยากให้ดูหอยหวานนะว่าแบบ หอยหวานที่เนี่ยตัวใหญ่แค่ไหนอะ
เอาเทียบกับนิ้วโป้ง
เทียบกับนิ้วโป้งเล็บยาวเล็บไม่สวยเลยน่าเกลียดมาก
ทาเล็บด้วยนะคะวันหลังอ่ะ
ต้องทาเล็บสีดำใช่ไหมช่วงนี้เขากำลังฮิต
อะไรนะผีแม่ไม้เหรอ
นี่เขาถืออย่างนี้ให้ดูเลย หอยหวานตัวใหญ่มาก เวลากินก็ดึงอย่างนี้
มันยากไหมอ่ะ
ไม่ยากเลยเนี่ยดึงนิดเดียวหลุดเลย แล้วก็จิ้มเข้าไป
เราต้องทำสามจานใช่ไหม
แล้วก็กินแล้วนะ หนึบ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  อร่อย ตอนนี้เนี่ยคือเรากินแบบกระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมาเราอยากจะมากินซูชิอีกแล้วอะ <laughs> ทุกคน
เอาเลย เอาจัดเอาตาม
นี่ แซลมอน
ชอบใจ
อันนี้เป็นแซลมอน ให้ดูแซลมอนโรนะจ๊ะ แซลมอนสด นุ่ม แล้วก็
หวานไหม
ซอสมาโยอ่ะ
ลอยมาค่ะ
เซตปลาดิบมีคนบอกว่าให้ลองเซตปลาดิบนะครับ เซตปลาดิบเราก็เริ่มต้นจาก <laughs> อะไร ปูอัด
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นท้ายสุดสิคะ
เราเริ่มต้นจากแซลมอนกันละกัน
อื
ไฮโซอย่างเรานี่เขาต้องเอาแซลมอนป้ายแบบนี้นะจ๊ะ
ม
กินให้ถูกต้องตามหลัก
อืม
กินให้ถูกต้องนะครับให้ถูกต้องนี่เขาจะเอาแซลมอนป้ายแบบนี้
โอ้โอ้แล้วทำไงคะ
แล้วก็เวลาที่ทานเนี่ยเขาจะไม่ให้ตัว วาซาบิเนี่ยมันลงไปปนกับน้ำซอสนะ ก็คือจะต้องใช้ส่วนที่ ไม่โดนนะครับ
อ่า
คือกินวิธีนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ ตัว วาซาบิเนี่ย มันจะอยู่ข้างบน มันไม่โดนลิ้นเลยมันทำให้แบบ ไม่เผ็ดไม่ซ่านมากเกินไป
ไม่ซ่านใช่ไหม
ว่า ไม่ซ่านไม่ซ่ามากเกินไปเวลาที่ พอเวลาที่เราเคี้ยวไปปุ๊บเนี่ยตัว วาซาบิมันจะค่อยๆละลายลงมาปนกับเนื้อปลา
โอ้โหเดี๋ยวต้องลองมั้ง ปกติก็ผสมมั่วๆเหมือนกัน
อร่อย ถ้าคนญี่ปุ่นแท้ๆอ่ะเขาบอกว่าการกินแบบที่คนไทยกินอ่ะที่เอาวาซาบิลงไปในละลายในซอสอ่ะ ถือว่าผิด
อ๋อ
เพราะ
นี่ยังทำอยู่เลย
ว่าจริงๆแล้วบอกว่าวาซาบิเนี่ย แพงนะต้นหนึ่งนี่คือวาซาบิแท้เนี่ยคือต้นหนึ่งเนี่ยเป็นพัน แล้วการที่เอามาละลายอย่างเงี้ยทำให้แบบสูญเสีย วาซาบิไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะเราจิ้มไม่หมดเราก็ทิ้งไง
อืม
อันนี้ปลาหมึก
กิน หนวดน้องหายไปไหน
นุ่มละลายในปาก วาซาบิตีขึ้นเบาๆ ฮะ
วางอันนั้นได้แล้วมั้งคะชิมหอยยังคะ
หอยชิมแล้ว
ขอเก็บ
อ๋อหอยนางรมเหรอ
ค่ะหอยนางรมความสดของหอยนางรม
เป็นปุ่มเป็นปมอยู่ตามซอกหินใช่ไหม
อุ้ยค่ะ ไหนลองนี้คะว่าหอยสดขนาดไหน
ถ้าหอยนางรมไม่สดนี่เรารู้ทันทีเลยนะ
ทำไมคะมันจะเป็นยังไงคะ
คือ เวลากัดไปปุ๊บมันจะไม่มีรสชาติอะไรมันจะจืดแล้วก็มันก็จะ แบบว่าคือกัดไปรู้อะว่าเนี่ยคือมันจะมีกลิ่นอะว่าไม่สด
ไหนดม อุ๊ยดมหอย
กลิ่นดีใช้ได้
<laughs> เอาอันไหนคะ
แล้วเราขอเครื่องอันนี้หน่อยนะ
อุ๊ยขโมยเหรอคะ <laughs>
แล้วก็
กระเทียม
กระเทียม ขอกระเทยหน่อยอุ้ย
ไม่มีค่ะที่นี่ไม่มีกระเทย
ไม่มีกระเทยเนาะที่นี่มีแต่แมนแมน
แมนแมนทำไงคะ
คุยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ วิธีกินให้ถูกต้อง
มันคือไงคะ
จะต้องเทเข้าไปแบบนี้เลย
เอา เป็นไงคะ
หวาน สดสดจริงสดจริง
โอเค
มันกินกระถินเข้าไปด้วยนะ
มันจะเป็นยังไงครับ
หวานมาก พอเวลากินกระถินเข้าไปไม่รู้มันทำปฏิกิริยาอะไรนะระหว่างกระถินกับหอยนางรมเนี่ย โคตรเท่ากันปกติเป็นคนที่ไม่ชอบกินกระถินนะ
เหมือนกันเลย
แต่พอมากินหอยนางรมต้องกินกระถิน มันโคตรอร่อยเลยมันเสริมรสกันได้ดีมาก
เป็นการอันว่าฟิน
ดีมากดีมาก แล้วก็กินอะไรอีกดีล่ะ กุ้งแม่น้ำไหม
มันจะมีกุ้งแม่น้ำกับกุ้งอะไรคะ
มันมีกุ้งอันนี้นะครับจะเป็นกุ้งทะเลเนาะกุ้งทะเลนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นซีฟู้ดเย็นนะครับก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนี่ก็ไซส์ประมาณนี้ ก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่า ก็กำลังดี แกะออกมา ถ้าหากว่าเด็ดออกมาปุ๊บแล้วหัวมันหลุด
ไม่สด
แปลว่าไม่สด นี่ดึงออกมาปุ๊บ ยังอยู่ แน่นมากนี่แปลว่าสด
สด
เนี่ยต้องเด็ดอย่างเงี้ยถึงจะหลุดออกมา ดึงออกมาปุ๊บโอ้โห ให้ดูมันกุ้ง
อืมเยิ้มเยิ้ม
แล้วก็ มันมาก แล้วก็ตามด้วย ตัวกุ้ง ดีมากตัวกุ้งแน่นมาก หนึบ เอาเป็นว่าชิมตรงนี้ให้ดูคร่าวๆเนาะเดี๋ยวรอฟัวกามาเดี๋ยวมาชิมฟัวกากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไป แต่แดนฟัวกาเรามาแล้วจ้า โหชิ้นใหญ่ๆเยิ้มๆคือคำหนึ่งนี้แบบสะใจไปเลยนะจุกเลยนะ ดูครับอุ๊ย ข้าวเล็กมากอ่ะดูดิอันนี้
จะทานโฟกาอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ
ยกให้ดูแล้วกัน ระหว่างข้าวกับฟัวกราดูพวกข้าวดูชิ้นเล็กไปเลยอ่ะ คือหนีบไปเนี่ยที่หลุดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนีบเนี่ยโดนแต่ฟัวกราไม่โดนข้าว
ข้าวมันแพง ต้องกินน้อยๆ
นะเรากินกันเลยดูแบบเยอะมากเลยอ่ะ
เป็นไงคะ
มันนุ่ม
ไม่เคยกินอะไรที่ฟินขนาดนี้มา3 เดือนเลยใช่ปะล่ะ
อดทนมากในช่วงโควิด เราไม่ได้กินอะไรแบบนี้มานานมาก คือกัดเข้าไปปุ๊บแล้วมันนุ่มนุ่มแค่เอาลิ้นแบบบดบดบดปุ๊บเนี่ยมันก็แบบ ละลายเลยอะ แล้วมันหอมแล้วมันหอมมากไม่ต้องปรุงไม่ต้องเติมซอสอะไรทั้งสิ้นเลยนะ
หอมไหมคะ
ยั่วๆอีกสักคำหนึ่งนะจ๊ะ ป่ะ
อันนี้เรามีให้ตลอดนะคะ
ลุยอย่างเงี้ย
ไม่อั้นนะคะ
ครั้งละสองชิ้น
ครั้งละ2 ชิ้น
คือสามารถเติมได้ไม่อั้น นะแต่เมื่อกี้เนี่ยพอมันมีข้าวเข้าไปอ่ะ มันทำให้ความรู้สึกก็คือ มันไม่เลี่ยนเกินไปนะ ถ้ากินแต่ฟัวกราอย่างเดียวมันอาจจะรู้สึกว่าเลี่ยนมากเกินไปพอมีข้าวเข้าไปอย่างเงี้ยในตัวข้าวมันจะมีแบบรสเปรี้ยวๆของน้ำส้มที่เขา ปรุงเข้าไปในตัวข้าวปั้นอ่ะมันทำให้รสชาติอ่ะ เอามาละมุนมากเลย
ฟัวกราเป็นพระเอกของห้องอาหารเลยนะคะ
ใช่ เนี่ยตัวเอกของ ไดจิใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเวลาทองเลยนะใครที่ จองมากินช่วงนี้เนี่ยต้องรีบมาควรจะต้องรีบมาเลยเพราะว่าถ้าแยกออกไปปุ๊บเราจะต้องอยากกินฟัวกราเราต้องไปห้องอาหารไดจินะอยากกินเป็ดปักกิ่งเราก็ต้องไปห้องอาหารชื่อห้องอาหารเลยนะฮะ
ห้องจีนหยก
ห้องจีนหยก ห้องหยกนะฮะแล้วก็ถ้าอยากกินขาปูอลาสก้าก็ต้องมาห้องนี้ฮะห้องอินเตอร์ นะครับตอนนั้นช่วงนี้ เป็นช่วงเวลาทองพิเศษมากๆใครอยากมากินก็ต้องมานะครับราคาก็แค่690
พิเศษ
บาทเน็ต รวมเครื่องดื่มแล้วใช่ไหมฮะรวมไหมฮะรวมก็คือเครื่องดื่มนี่ก็รวมเรียบร้อยแล้วนะ690 บาทคุณกินได้ไม่อั้นเลย เต็มที่นะครับแต่ตอนนี้ต้องสำรองก่อนต้องจองก่อนนะครับไม่จองอดนะจ๊ะ นะเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็คงจะปิดคลิปเลยเพราะว่าเราจะกินต่อแบบจัดเต็มละ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีเวลามาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับมีร้านอาหารดีๆแบบนี้ถ้ามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เวลาที่เรามีโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้คุณจะได้เห็นก่อนใครนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ คงต้องไปกันแล้วนะครับบ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
กระโดดกระโดด